กลางป่า หลังจากนั้น พระรามก็จะแอบแผลงศรเพื่อสังหารพาลีในลำดับต่อไป เมเจ้าโยคีชีป่า เราวิวาทยุทธนากันพี่น้อง ใช่กงการเจ้าทั้งสองทัชชีชั่ว ใหญ่ก้าวร้าวเข้ามาพันพัวให้ผิดเพศ เสียแรงรักษาพรตจำเริญเวทภาวนา มาแผลงศรจะสังหารข้าด้วยอันใด หรือข้ามีโทษเคยโกรธกันแต่วันไหนนะทชี
เรานี้คือนารายณ์อวตาร จะมาทวงทวนสาบานจากตัวเจ้า ซึ่งเคยให้ไว้แก่เราเมื่อครั้งคา รับนางดารามาจากไกลลาด พานนรินทร์เจ้าอย่าประมาททนงใจงก้มหน้ายอมรับกรรมอันเคยทำไว้ตามสัตยา
แล้วทรงปรากฏเอ่ยวรกาย เป็นรูป เอ่ยนารายณ์เอ่ยนาทาง สี่กรเอ่ยของเทพเอ่ยอาสาตรา ประจักษ์แก่ เอ่ยพระยา เอ่ยวานอน ตัวข้าพาลี เอ่ยมีผิด เอ่ยขอถวายชีวิต